Floor. Going down. Thank you.
นี้เราก็มาอยู่ชั้น 26 นะครับ WHA Tower นะครับ ก็ไม่มีอะไร มาลองกล้องอีกเช่นเคยนะครับ หมุนไปหมุนมาเล่นๆก็สวนสวยเนาะวันนี้จะพาไปดูชั้น 21 นะครับ ก็เป็นชั้นที่เราเพิ่งทำกำลังจะย้ายเข้ากันนะครับ เป็นของฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายสิของหับนิคมอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มากันแล้วนะครับ เข้ามากันแล้ว <coughs> ตอนนี้อยู่บนชั้น 21 นะครับ ได้ลองใช้ Pure Video Mode เลยนะครับ เข้ามาก็ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ ห้องน้ำก็โอเค ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ ไม่ใช่ ต้องเรียกว่า reception สินะครับ ขวามือตรงนี้เป็นฝ่ายเซลล์นะครับ ข้างหลัง reception จะเป็นห้องประชุมนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าตรงนี้ฝ่ายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ห้องประชุมอีกหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้เป็น signature ของเราเลยนะครับ เป็นส่วนโค้งของตึกนะครับ หน้า facade ตรงนี้ ก็ว้าวเป็นเคาน์เตอร์น่าจะที่นั่งพักผ่อนตรงฝั่งนี้เดี๋ยวน่าจะติดทีวีมั้ง น่าจะใช่แหละตรงนี้เป็นออฟฟิศของฝ่ายหนึ่งนะครับ ห้องทำงาน Director ห้องทำงาน Staff นะครับมีอันนึงไม่ได้เปิดไฟไว้เว้ยเปิดนิดนึงก็ได้อันนี้นะครับเป็นโต๊ะทำงาน เราใส่โต๊ะทำงานแบบ ergonomic ลุกยืนได้นะครับ ลุกยืนได้ห้อง Director ห้องน่าจะเป็น C level สักท่านหนึ่งโอเค เช่นกัน ห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้อง C level เห็นไหมครับ เดินผ่านปุ๊บ ไฟมา แสดงว่าไม่ได้ปิดไว้ปิดให้เขาหน่อยไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องปิดไฟได้ปิดไฟนะครับเพราะว่ามันเป็น เซ็นเซอร์ นะครับ ไฟติดฟึบ วันนี้มีอาถรรพ์เลยนะครับ มา เป็นคนดีปิดไฟให้ก็ได้เว้ย ฮึส ตรงนี้ ห้องประชุมอีกแล้ว เรามาฟากนี้เป็นห้อง CEO ของ Industrial Estate ฝั่งนิคม นะครับ โอเค งั้นจบกันตรงนี้แล้วครับ